มานะคะ วันนี้มานำเสนอกันเช้าๆเลยนะคะ จะเป็นพวกวงกบนะคะ วงกบแล้วก็บานหน้าต่างไม้สัก แล้วก็บานประตูไม้สักทั้งหลายนะคะ ที่ตรงนี้นี่คือประมาณอยู่ที่ น่าจะ60ถึง70บานนะคะ รวมทั้งประตูหน้าต่างทุกอย่างนะคะ นิชาจะขายเหมารวมกันไปเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นวงกบ ไม้สัก ไม้แดงไม้ประดู่นะคะ นี่นะคะ หน้าต่างบางบาน บางอันก็ยังดีอยู่นะคะ อันนี้เป็นวงกบนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งร้านเนี่ยนะคะ นิชาจะเหมาทั้งหมดนะคะ 5,000นะคะ 5,000ท่านมาขนไปได้เลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บานประตูส่วนมากจะเป็นไม้สักนะคะ อันนี้เยอะมากเลยนะคะ ประมาณ10กว่าบานนะคะ ล็อกเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วดีๆนะคะ ล็อกนี้ แล้วก็มาเป็นนี่นะคะ นี่นะคะ ประตูนะคะ อันนี้จะเป็นวงกบหน้าต่างนะคะ สามารถจะเป็นบานสักนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หน้าต่างนะคะ หน้าต่างที่แกะมาแล้ว อันนี้นิชาก็ให้หมดไปเลยนะคะ ให้หมดไปเลยกองนี้นะคะ แล้วก็มาเนี่ยนะคะ ยังดีๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยประตูบานคู่นะคะ เนี่ย บานคู่ไม้สักนะคะ เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะคะสามารถวงกบก็จะดีๆอยู่เลยนะคะ เหมาไปเลยทั้งหมดทั้งมวล 5,000 บาทนะคะ 5,000 บาทนี่ เก็บไปให้หมดเลยนะคะ ไม้เศษไม้อะไรเอาไปเลยนะคะ เอาไปเลยนี่นะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้ยันไปกองนู่นเลยนะคะ ให้ไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ กระจกอย่างเงี้ยก็ให้ไปเลยนะคะ กองเนี้ยให้ไปเลยนะคะ นี่นะคะ กองนี้ให้ไปเลยนู่นนะคะ 5,000 บาทนะคะ มาเหมาได้เลยนะคะ